เอาดิ
ไม่หมายถึงเจ้า
เอาปิ้งเอาเอาดิ
ไว้เจ้ากินซะ
เออมีอยู่นี่สองถังแล้วนี่
ฮะมีเหรอ
มีเอาปิ้งปลานี่
ปิ้ง
นี่ปลาได้เมื่อกี้นี่
อ๋อตัวนี้เหรอ
เออ ตอนนั้นเอาตอนปิ้งตอนนั้นเอาปิ้งทีนี้ไม่ค้างได้นานอยู่
โอ้ โอ้โห
เออปลาหมอสะ ดุก น้ำแห้งปะไง
โอ้ยปิ้งกินเสร็จตำถั่วเนาะ
เออนี่อันนี้นี่นี่อันนี้
โอ้
อันนี้ปลาคอเอาไหมดุกอันน่ะ เจ้าอะไรทุ่งเซ่
นี่ได้ใส่ตะกร้ารถเลย
เออเอา
เดี๋ยวไป
ปิ้งไง เฮ้ยดิบดิบ
อย่าดื้อนางคนเด้ออย่าได้อย่าได้
นี่อะไร
เดี๋ยวไปปิ้งกินใส่ตำถั่ว
เออเอานี่ตำใส่ตำถั่วอะไรก็ได้หมดเลย
พอดีมีตำถั่วอันมีถั่วอยู่
เออ เอา
นี่ไงตะกร้าเลย
เอา เอาเอา
หมดเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย
มีอยู่ตรงนั้นมีอยู่มันได้อยู่ไป
โอ้เฮฟซี
ไปเอาปิ้งไงพาเมียปิ้งไงพาเมียกินไป
เฮ้ยไปตัวหนึ่งแล้วนะ
เออใช่ อันนี้ก็ผมก็อันนี้มันถังมัน
อย่าดื้ออย่าดื้อปลาดุกเดี๋ยวจับตบหูเลย
นี่ผมก็เอาไว้ที่นี่ ผมก็มีอยู่นี่ นี่ผม นี่ผมอะได้เมื่อกี้นี่
โอ้ ย
ไอ้ดุกไง
ไปดุก
อืม
เจ้าเลาะเก็บตามในในนาหรือว่าตรงที่เขา
เออ นี่
เกี่ยวข้าวแล้วเราบอก
ในนาหน้าที่เกี่ยวข้าวแล้วอะ
อ๋อ
หาเก็บเลยมันเลือดรอให้ใหญ่มันแห้งก่อน
โอ้โหปลาดุกเลยบอกโอ้โหดูปลาดุกตัวใหญ่ด้วยนะ
เออ นี่ดิ สองตัวเริ่มเลย
ปอด
นี่
ดู
เออ
ตัวตัวใหญ่ด้วยนะปลาดุกนา
เออลูกนาของแท้นี่
ของแท้นะท่านผู้ชม
อันนี้ขอกินดิบไปหน่อยนะไอ้ดำ
ฮะตัวนี้กินดิบเหรอ
กินหมดสองตัวเลย
โอ้โห
อืมโอเค
มอนมอนนี่จะกันกี่
โอ้ยพอแล้ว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 
เออได้อยู่
อ๋ออันนี้เด้อ
พอแล้วพอแล้ว
เอา
พอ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 
อืม
มาให้กูไปได้จูได้จูก็ไปร่างละ
เออ
นี่ครับผมทำไว้
ก็จะกำลัง
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปหาเก็บบ้างนะ
เออ
เออไปไป
ไม่รอให้มันแห้งก่อนให้เตะให้ตัวที่เกี่ยวแล้วมันน้ำเยอะอยู่
บอก ชวนด้วยดิพี่บ่าว
ได้ลงไปเลยมันชุดเลยนี่
โอ้
ตอนเย็นงูกับพวกงูกับกับไปแล้วก็ได้อีกหัน
นี่ครับผม มันรอน้ำแห้งก่อนให้ บนโซลาร์เซลล์มันเยอะอยู่ปลาเยอะอยู่
อืม บ่
เพียบเลย
แถวนู้นไม่มีบ่แถวทุ่งนาแถวนู้นนะไม่มีเนาะ
นี่ กลัวมันแห้งแห้งหมดแล้ว
จะไปดูมันแล้วใช่ไหม
มันไม่ได้ดูเลยสงสัยมันนานแล้วนะนี่ปิ้งเอ่ะปิ้ง
เออผมก็ไม่มีเวลาไปเดินเลาะเลย
เออ เออนี่ก็ไปเดินเล่นพอดีเจอพอดี
ไหนทำคนบอกว่าไง
คนกบคนคนแห้งมัน
นะครับผม
คนแห้งโอ้
อืม
สุดยอดเลย
โอเคนะผมเอา
เดี๋ยวกลับไปปิ้งก่อน
เออปิ้งอร่อยนะใส่ตำถั่วตำอะไรก็ได้
กินใส่ตำถั่ว
ตำเจียวก็ได้ เออ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ได้ปลามา เออเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้อยู่พรุ่งนี้แห้งพอดีแหละ รอครับรอสวัสดีครับ